ยิ่งฟังอาจารย์สิยิ่งเห็นความแปลกประหลาดในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เต็มไปหมดทั้งที่เราก็เห็นอะไรมามากมายอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็แน่นอนแล้วว่ารัฐบาลโดยเพื่อไทยที่เป็นแกนนำเนี่ยไม่ยุบสภาแล้วก็ปรับครม.เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นคุณสุริยะรักษาการ
ครับ
พี่วิสุทธิ์วิเคราะห์การเมืองสถานการณ์ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
การเมืองเรานี่มีมันมีเรื่องฝ่ายค้านนะฮะ
ค่ะ
อืม
มีฝ่ายรัฐบาลเนาะ มีฝ่ายแค้น
ค่ะ
อันมีมีจริง
ถูกค่ะถูก
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆมันมีมันมีเรื่องของอารมณ์คนในสังคมด้วยนะ
อา
อ่า
อันนี้ผมคิดว่ามันมีหลายปัจจัยแล้วจริงอารมณ์คนไม่ยอมรับกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะที่เจอไอ้คลิป
อืม
ประสิทธิภาพต่ำแต่แรงอะไรแรงทำลายล้างสูงเนี่ยนะ
ทำลายล้างสูง
ค่ะ
มันมันไปละที่ผมคิดว่าความเชื่อมั่น
อืม
ต่อนายกอะ โดยรวมก็ไม่มี
อืม
แต่เราไม่มีใช่ไหมฮะ นี่มันก็มีทางออกสองสามทางใช่ไหม
อืม
ลาออก ยุบสภา ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะเห็นนะกับรัฐประหารเนี่ยสามสี่ช่องทางใช่ไหม เออผมผมเชื่อว่า นั้นหลายๆ factor มานั่งคุยกันแต่ถ้าพระผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะ <laughs> ผมเลือกลาออก คือ คือลาออกเนี่ย คือที่นายกลาออกใช่ไหมอาจารย์ลาออกมันยังใช้กลไก ของรัฐธรรมนูญได้แม้จะพิกลพิการนะ คนอาจจะไม่ไว้วางใจว่ามันจะมีตัวเลือกไม่กี่คนนะแล้วมันจะไปไหวเหรออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าว่าลาออกเนี่ยผมว่ามันอย่างน้อยมันคลี่คลายอารมณ์ความไม่พอใจเยอะ แล้วเป็นการเสียสละของนายกที่ลาออก นะ ผมว่าผมว่างี้ก็ค่อนข้างสวยนะคือมันก็เดินหน้าต่อก็สถานนายกไปสิใช่ไหมมีประสิทธิภาพหรือไม่มันวัดด้วยผลงานและการยอมรับก็ว่ากันไปซึ่งผมอยากเห็นแนวนี้นะ เอ่อแล้วก็เรื่องยุบสภาเนี่ย ถ้าเป็นช้อยผมเลือกช้อยสองนะ คือยุบสภาถ้ามีประเด็นมากนักแต่ผมยืนยันว่ามันเรื่องหลายฝ่ายเข้ามานะยุบก็ประชาชนตัดสินใจซะ
อืม
ให้คืนอำนาจไป แต่ว่าเรื่องยุบสภายากมากก็คือเหมือนอาจารย์บอกอะมีพรรคประชาชนพรรคเดียวบอกเอานะ
อืม
พรรคอื่นไม่เอาไม่เอาเพราะว่ามันเสี่ยงคือพรรคเพื่อไทยถ้ายุบสภาเนี่ยโอกาสกลับมาตอนนี้ยาก
อืม
นะฮะพรรคอื่นยุบสภาเหรอเขาน่าจะได้กลับมาเปล่าไม่รู้เลยพรรคจะมีเปล่า
อืม
ยังไม่รู้เลยนี่แปลว่าอำนาจมันอยู่ในนักการเมืองไง กลไกเรื่อง ศาลรัฐธรรมนูญอะ ซึ่งผมว่านี่คงทำหน้าที่อยู่ผมเชื่อนะว่าว่า ว่า น่าจะออกมาผลที่ อาจจะไม่พึงปรารถนาสำหรับนายกนะ แต่ว่า แม้ว่าเราจะไม่อยากผมไม่อยากจะเห็นการใช้กลไกเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่ากลไกนี้เดินหน้าแล้ว แล้วก็ คิดว่าไม่เกินสิงหาก็น่าจะน่าจะทราบคำวินิจฉัย ซึ่งกลไกมันเดินหน้าไป
อืม
งั้นถ้าเลือกระหว่างยุบสภากับ ยุบสภากับ ลาออกนะผมว่าไม่ต้องใช้กลไกศาลรัฐธรรมนูญ
อื
อืม
ส่วนกลไกหลังเนี่ย รัฐประหารนี่อย่าใช้เลย
อืม
อืม
นะฮะตอนนี้มีคนเสนอเรื่องใช้มาตราห้าใช่ไหม
ค่ะ
ให้อำนาจที่นอกเหนือนี่ก็ไม่อยากจะเห็นเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่า ประเด็นก็คือนายกผมว่านายกตอนนี้เลือกใช้วิธี อยู่ต่อ วัดดวง วัดดวงคือ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าอยู่ต่อได้ก็โอเคก็เป็นความเชื่อมั่นเป็นการประกาศศักดิ์ศรีเป็นความมั่นใจต่อแต่ถ้าเกิดว่าศาลวินิจฉัยว่า อยู่ต่อไม่ได้ ผมว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ยังเดินหน้าต่อได้ภายใต้การกำกับดูแลของพรรคเพื่อไทยนะ แม้จะสั้นจะยาวมันไปได้อยู่มันมันไม่ตันนะมันจะไปไงไม่รู้อ่ะมันแบบ
อืม
มันอึมครึมๆแต่มันต้องมีทางออกอ่ะนะ
อืมค่ะ
แต่ยืนยันไม่อยากเห็นทางออกโดยหนึ่งการใช้กลไกศาลรัฐธรรมนูญสองคือรัฐประหารสามการใช้อำนาจพิเศษเนี่ย
อืม
ไม่อยากเห็นครับ
อืม ค่ะอาจารย์สิเห็นด้วยกับพี่วิสุทธ์ไหมคะว่านายกควรลาออกเพื่อลดแรงกดดันจากสังคม
อืม เดี๋ยวประเด็นแรกก่อนเข้าใจว่าวันนี้
อืม
เอ่อ ได้รับการเข้าไปถวายสัตย์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ รัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีรักษาการน่าจะเปลี่ยนจากคุณสุริยะมาเป็น
อ่
เป็นคุณภูมิธรรมค
คุณภูมิธรรม
าโอเค
รับ
ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง เอ่อ ขอต่อจากพี่พิสุทธิ์ว่าถ้ายุบสภาตอนนี้เนี่ย อันเนี้ย ตอนเนี้ยจะเป็นประเด็นที่สิไม่เห็นด้วยที่สุดเลย
ครับ
เ
อืม
นะฮะ
พราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถ้ายุบสภาตอนนี้สภาหมดวาระลง งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ
จะ
ยังไม่ผ่านเหรอ
ยังไม่ผ่านนะคะ คือถ้าจะยุบสภาจริงๆ ไม่ อันนี้ต้องบอกให้ชัดนะคะ ว่าไม่ได้ปฏิเสธทางเลือกของการยุบสภา แต่ว่าถ้าจะยุบก็ต้องรอให้ภารกิจบางอย่างมันสำเร็จลงไปก่อนนะ อย่างเช่นการผ่านงบประมาณ หกเก้า และการอย่างน้อยคือสเต็ปแรกของการแก้รัฐธรรมนูญ การผ่านประชามติ ถ้ายุบณวันนี้เนี่ยทุกอย่างจะ จะพังไปหมดเลยนะคะ
อืม
เอ่อ ทีเนี้ยใน ในแง่ของไทม์ไลน์ เอิ่ม เห็นตรงกันกับพี่วิสุทธิ์ว่าน่าจะประมาณสิงหา
เดือนสิง
นะ
อืม
หาครับ
คะคือถ้าพูดสั้นๆเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญขอให้นายกรัฐมนตรี เอ่อ ชี้แจงมา สิบห้า วัน แล้วต้องส่งไปให้สวพิจารณา คือคนร้องอ่ะพิจารณาอีก สิบห้า วัน
อ่า
ส่งกลับมาที่นายกรัฐมนตรีอีก สิบห้า วัน แล้วศาลก็จะใช้เวลาพิจารณา ซึ่งน่าจะประมาณ สอง เดือนนั้นทำไมถึงเป็นสิงหานะคะ
อืม
เอ่อ แต่ทีเนี้ย ถ้า ถ้านายกรัฐมนตรีลาออก ตอนนี้ กับลาออก กับต้องออกถูกสั่งให้ออกเมื่อ
อืม
เมื่อคำวินิจฉัยไม่เป็นคุณเนี่ยนะคะ
อืม
จริงแล้วสิ่งที่จะตามมาในแง่โครงสร้างเนี่ยจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าคณะรัฐมนตรีทั้งหมดจะกลายเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการทันที
อืม
ครับ
นะคะ ความต่างอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมคะพี่วิสุทธิ์ อยู่ที่คุณแพทองธารเอง คือถ้าสมมุติลาออกวันนี้เนี่ย คดีเนี่ยมันจะถูก เขาใช้คำว่าอะไรนะคะ ถูก
จบไหม
ยกเลิกไป
จบจบ
อืม
อ่ามันก็
เหมือนคุณพิชิตชื่นบาน
อ่าใช่ก็จะถูกถอนไป
คดีกันใช่ไหมลาออกก็จบไป
ดังนั้นก็ ก็จะไม่ได้มีคำวินิจฉัยว่าผิดหรือถูกนะคะ
อืม
แต่ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเดินหน้าเสี่ยง ซึ่งคิดว่า
เดินหน้าผมคิดว่าเดินหน้า
เดินหน้า
อืม
แล้วถ้าคำวินิจฉัยเป็นคุณก็ไม่เป็นไรก็บริหารประเทศต่อนะคะ
โอ้
แต่ถ้าเป็นเป็นทางลบปุ๊บเนี่ยก็จะคล้ายคุณเศรษฐาในความหมายที่ว่าจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งในบริษัทในหน่วยงานใดๆได้เลยนะคะอันนี้ก็จริงๆก็คิดว่าไม่ค่อยเป็นธรรมกับคุณเศรษฐานะคะหรือกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้คิดว่าสีดาลุยไฟแน่ๆนะคะก็ก็คงเดินหน้าต่อทีนี้ถ้าเดินหน้าต่อถ้าถ้าเกิดเป็นคุณก็คงไม่ไม่มีอะไรอาจจะมีการปรับครม.อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เตรียมปรับทัพให้มันแน่นกว่านี้เพื่อรองรับการเลือกตั้งนะคะจะจะไปยุบใกล้เลือกตั้งหรือยุบก่อนเลือกตั้งนานๆนั้นก็คงเป็นเป็นอะไรคะเอ่อการประเมินสถานการณ์ในขณะนั้นแต่ก็ยังคิดนะคะว่าอย่างที่พี่วิสุทธ์ว่านะกระแสความไม่พอใจ
อืม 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 อ่ะใช่ใช่ อืม มันมีเรื่องกระแสเข้ามาเยอะตอนนี้
อ่า
อืม
ก็ก็เลยคิดว่าต่อให้ต่อให้คำวินิจฉัยเป็นคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยุบสภาเร็วกว่าที่ที่เคยคาดกันเอาไว้นะคะเอ่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ก็จะไม่เอ่อรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องทำภารกิจก่อนน่ะนะคะคือเราพูดถึงถ้าไปไปตอนนั้นเนี่ยงบประมาณหกเก้าคงผ่านละนะแต่ภารกิจที่รัฐบาลจะต้องทำชัดๆเลยเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม อืม
นะคะหรือการปรับโยกย้าย
อืม
ถ้าถ้าเอ่อไม่ได้เป็นรัฐบาลรักษาการนะคะทีนี้การปรับโยกย้ายนั่นคือเหตุผลที่ทางเพื่อไทยถึงอยากได้มหาไทยคืนมาด้วยนะคะแล้วก็คงมีมีหลายประเด็นอะอย่างเช่นเอ่อเรื่องเอ่อนอกจากเรื่องโยกย้ายเพื่อเตรียมการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมหาไทยก็เป็นเป็นหน่วยที่อย่างเช่นนโยบายของเพื่อไทยที่อยากทำเรื่องอะไรนะคะคุณคุณสู้เราช่วยไหมคะเอ่อแก้ปัญหา
อืม อืมค่ะ
อืม
หนี้เนี่ย
แก้ปัญหาหนี้
อืม
อ่าซึ่งมันต้องใช้ต้องใช้ผู้ว่าราชการและกลไกของมหาไทยในการเข้าถึงซึ่งก่อนหน้านี้มหาไทยอยู่กับภูมิใจไทยเนี่ยก็ไม่ขยับให้เพื่อไทยเลยนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคที่ไม่ยอมขับเคลื่อนจะขอใช้แบบนี้แล้วกันซึ่งก็เห็นไปในทางเดียวกันกับทางสวเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเพื่อไทยถึงต้องอยากได้ภูมิใจไทย
ค่ะ อืม
ครับ
เอ่อเพื่อไทยถึงอยากได้มหาไทยกลับคืนมาซึ่งก็คงจะต้องทำภารกิจเหล่านี้ก่อนที่จะยุบสภานะคะแต่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนพลังของความเอ่อของของเอ่อการตอบรับจากสังคมแค่ไหนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นคำถามใหญ่นะคะ
อืม อืม
แต่ถ้าสมมุติคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นลบกับคุณแพทองธารคุณแพทองธารหมดสิทธิ์การเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งอื่นๆได้ด้วยซ้ำและคณะรัฐมนตรีก็จะกลายเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการอันนี้ก็จะจะยุ่งละนะ
ครับ
อืม
คะเพราะว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการจะแต่งตั้งโยกย้ายก็ไม่ได้ใช้งบประมาณก็จะยากอย่างตอนนี้มีตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
แห่งชาตินะ
แบงก์ชาติรัฐมนตรีรักษาการแต่งตั้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้เหรอ
อืม
ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยทางที่จะต้องทางที่เพื่อไทยจะต้องเลือกเนี่ยก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างน้อยก็คือมา
อ่า
มา ให้ไม่ให้เกิดทางตัน ซึ่งเป็นประเด็นที่ที่เค้กตั้งเอาไว้ว่าเราจะตันหรือไม่ตันเนี่ยขอยืนยันเลยนะคะว่าไม่มีทางตันทางการเมืองอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ทางตันใดๆนี่เป็นทางตันจอมปลอมทั้งสิ้นนะคะ
อืม ค่ะเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดกันว่าทำไมมันถึงจะไม่มีทางตันทางการเมืองแน่ๆอืม
อ่า อันนี้
ครับ
งั้นขอจบไว้ตรงนี้ก็ได้ว่า
ค่ะ
คือถ้าถ้าไม่เลือกที่จะยุบสภานะ อย่างเมื่อกี้ยืนยันนะคะเอ่อ
อืม
นายกรัฐมนตรีรักษาการภายใต้รัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยยุบได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตามมาตราหนึ่งร้อยสาม แต่ถ้าแต่ว่าเชื่อว่าเพื่อไทยก็จะไม่เลือกทางนั้น
อืม
จะเลือกการเสนอนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือแคนดิเดตคนที่สาม
ค่ะ
ก็คือคุณชัยเกษม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาคึกคัก ให้
อืม
<chuckles>
สัมภาษณ์
ตีกอล์ฟได้ตีกอล์ฟได้
ค่ะแต่กว่าจะถึงตรงนั้นอาจารย์ก็คิดว่าคุณแพทองธารเนี่ยก็จะรอจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
อ่านะคะ อันนี้ไม่อยากอ่านใจนะ เพราะว่า
อืม
ก็อย่างที่วิเคราะห์ไปแล้วอะค่ะว่าถ้าถ้าออกตอนนี้
ค่ะ
แต่หมายถึงว่า เอ่อ รอให้รอให้งบเสร็จอะไรก่อนเนี่ยนะคะคือก็น่าจะใกล้ๆสิงหา
อืม
แล้วอาจจะต้องฟังสัญญาณน่ะ คิดว่าน่าจะ
อืม
น่าจะต้องฟังสัญญาณว่าเป็นทางไหน
ค่ะ
แล้วค่อยตัดสินใจ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าออกก่อนที่จะมีคำวินิจฉัย ถ้ามันมีแนวโน้มที่เป็นทางลบเนี่ย อย่างน้อยก็จะไม่มี เอ่อ อะไรครับ
ผลทางกฎหมายในอื่นๆค่ะ
ที่จะเล่นงานได้คือจะ จะไม่ถูก ไม่มีความผิดติดตัวไปตลอดชีวิต
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเหมือนตราบาปอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความ
อืม
เอ่อ เป็นจุดที่ เอ่อ รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ควรจะทำให้คนที่เป็นตัวแสดงทางการเมืองได้รับผลกระทบแบบนี้ เพราะมันจะทำให้คนดีมีความสามารถ
อืม
มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ไม่อยากจะเข้ามาสู่พื้นที่ทางการเมืองค่ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าค่ะ
แต่ผมถ้าผมเดาใจนะขออนุญาตถ้าผมเดาใจผมว่านายกไม่ออกตอนเนี้ยแต่ไม่แน่นะคือช่วงก่อนที่ศาลจะ
อืม
อืม
วินิจฉัย
อืม
อืม
ผมว่าเป็นจุดวัดเหมือนกันนะผมยัง
อืม
อืม
เชื่อว่าถ้าเห็นแนวโน้มว่าโดนนะ
อ่า อืม
การลาออกก็ยังสวยคือสวยสำหรับเกียรติศักดิ์ศรีและครอบครัวด้วย
ค่ะ
ใช่
แล้วก็มีทางออกที่มันสง่างามไงว่าผมว่าเนี่ยช่วงช่วงระหว่างสิงหาเนี่ยผมก็จะมีโอกาสที่จะตัดสินใจอยู่แต่
อืม
อืม
ช่วงนี้ไม่ไม่ทำอะไรเดินหน้าต่อ
อืม
อ่า กรก
อืม
อ่า
ฎาจะเป็นช่วงที่จะตั้งหลักอ่ะ ทุกคนจะตั้งหลัก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ